มือนี่เป็นอีกมือหนึ่งที่ปูล่าเขามาเที่ยวตลาดปากสันมาถ่ายส่งบรรยากาศแต่พี่นอกมือก่อนตลาดสดตลาดไม่ปากสันอันนี้นะ่อยากใหเห็นน้ำกันปูล่าเขามาซื้อเ่าเปียกหรือว่าก้ลวยจับ อยากกินต้มกินเองมาสักเอ็นนี่พี่ผีผานองเลาะเบิ่งบรรยากาศน้าเมื่อวามันเสียงเซลสาลายปูลกะก็เลยบอบเสียงกับใสเนาะก็เลยมาตัดเ,เสียงใสเอาเพื่อนเอนี่ยขออนุญาตพี่น้ำนองน้ำมูวนูเด้อเที่ยวมาเลรราะเบิ่งน้ำกันเพื่อนเนี่ยจะเป็นชิปยาวๆหน่อยหนึ่งเพื่อนนี่ก็ได้สรงบรรยากาศเป็นน้ำเบิ่งบรรยากาศนะเ<ป>พื่อนเพื่อน,อนเนาะ ตนนี้กับเพื่อนผักสดเพื่อนมีทุกอย่างผักสดพวกเกือเทศพวกทั่วบักแตงผู้หล่าจะพาหล่ะเบ่งมื้อน,นี้ไอ้ซักซีขับเปียกยุลานนี่เลยว,วะซีก้วยจับยุลาน,นี้น้ำไม่คาดนี่มกระหู้จักกัน đến đây cái, cái tư mày bưng nắp cần từ Đôn đôn cái đây không mát hơn nên cái này đây việc, ngam ngam chập ก็จจับยวนมาแล้วแต่พูดเฉื่อ,อนนะเพื่อน,นเนาะเกียวยวนา่าดูแลก็ได้โยโลก,กว่าจะไปซื้อเอาบ่กระดูง,งูต้่มใสสองบรรยากาศไปเรื่อยๆนะเพื่อนบ้านเนาะ กลักับงามงามกาศหัวกันเลยกัดขาวไปไปบึงทั้งหน้าเพืนน่นเลยเสียงตลาดกับมิผู้เปิดเพลงกับมีผู้เสียงยังกับมิ กูหลายก็เลยบอาเพลงใส่เอาเสียงใส่นะเพื่อนเนาะมันนะเสียงแซวพอเดเบ่งเอาเส้นหมูมาต้มใส่แห่งเนื้ออันนี้นะเนื้อหมู เห็นน้ำกันปุระกันกได้ตอนนอนก็นมาถ่ายคลิปเพราะชงให้พี่ไ้นองเบิง้งเห็นชาวโลกได้เบิง้งผมมีคอมเมนต์นะเพือ่อนเนาะอันนี้ก็ตลาดปากสันนะเพือ่อนเด้อตื่นเนี่ยหมูแล้วปุละกระจายแล้วอยากออกไปพูนออกไปนอกชายพีไปนอกเบิเ้งเรื่อย าหมูขายใหไงไถไงวะเพื่อนขาเดี๋ยวด้เป็นชิปโล่อนนี้าซื้อไงเอ้ยชทติ <c oughs> ไทยลหลายพี่น้องบ่งขอมคุขอบใจน้ำพี่เอ็มน้องน้องครูที่เขามาคอมเมนต์เนาะอันนี้ก็บโซนแอบเขา่า เงินแหงแล้วผมก็ขอบใจทีมเขาบังคลิปนีดเด้อเป็นกำลังใจให้กันสู้